ในซีซั่นนี้จะได้รับรถ Toyota Hilux Revo C Cab สองจุดสี่ J Plus มูลค่า หกแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาทไปครอง
มาพบกับนักเรียนทั้งสองโรงเรียนกันเลยครับ
ปราบนะคะจากโรงเรียนครูแคท น้ำนะคะจากโรงเรียนครูตั๊กค่ะ
ดูได้ว่าใครจะอยู่นครสวรรค์ต่อไป
ถึงแพ้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเลี้ยงข้าวนะครับ
เก็บเงินที่จะไว้เลี้ยงข้าวเป็นค่ารถกลับบ้านดีกว่าไหมคะ
น้ำลูกแม่สมแล้วกับที่แม่คายตะขาบให้ลูก
พอแล้วค่ะพอค่ะหยุดจีบกันแค่นี้ก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้ค่ะต้องมาลุ้นกันนะคะว่าโรงเรียนไหนค่ะจะเป็นฝ่ายชนะและได้แจ้งเกิดค่ะ
ซีซั่นนี้โรงเรียนครูแคทแม้จะเน้นการสอนแบบคุณภาพแต่ในด้านหน้าตาก็ไม่เป็นรองโดยเฉพาะปราบหนุ่มหล่อที่ไม่ได้มีดีแค่หน้าตาผู้พร้อมจะขึ้นเวทีฟาดฟันกับโรงเรียนอื่นเป็นคนต่อไป
น้องปราบเป็นคนที่อีกคนหนึ่งที่ประทับใจของครูแคทมากๆเลยนะคะโดยเฉพาะความหล่อ เฮ้ยละลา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 ยกันเลยเชียว
หลายๆคนก็พูดมาว่าผมก็หน้าตาพอใช้ได้นะครับ
แต่คู่แข่งของปราบน้ำลูกศิษย์สาวจากโรงเรียนครูตั๊กก็มีพร้อมทั้งหน้าตาและน้ำเสียงซึ่งแชมป์เก่าอย่างครูตั๊กยังการันตี
น้ำสวยมากมีเสน่ห์มากหน้าตามีเสน่ห์ด้วยนะและที่สำคัญเสียงนี่ มีเสน่ห์เลย
น้องปราบเนี่ยจะบอกได้เลยว่าไม่ใช่หน้าตาหล่ออย่างเดียวเขาก็มีคุณภาพเรื่องเสียงด้วยเรื่องการร้องด้วยไม่งั้นดิฉันก็คงจะไม่กดมางั้นก็คงไม่เลือกเข้ามาในโรงเรียนของครูแคทแน่นอน
แต่ระวังไว้หน่อยนะคะการแข่งขันครั้งนี้อาจจะพ่ายแพ้ให้กับเสน่ห์ของน้ำก็ได้ค่ะ
อยากจะฝากบอกถึงคู่แข่งนะครับว่าเราไม่ต้องแข่งกันหรอกครับเรามาเป็นเพื่อนกันดีกว่า
ฝากเพลงแทนเครื่องตีสีซอ กล่อมหอ ให้เธอครองรักกัน เพื่อเป็นดังเหมือนเช่นของฝัน จากใจฉัน ให้เธอวันวิวา บทเพลงมีเนื้อครวญรำพัน จากฉัน ผู้ผิดหวังรักมา ไม่มี บุญและวาสนา ได้แก้วตา มาไว้เป็นคู่ครอง ฉันไม่อยากจะมาเห็นหน้าทูลหัว เพราะฉันกลัวจะผ่านลังน้ำตานองฉันจึงเปล่ง เสียงเพลงมากล่อมหอทอง คำร้อยกรองแทนนำสั่งหลังฝากมา ฝากเพลงแทนน้ำคำจำเรียง เปล่งเสียงโหยทั้งน้ำตา บทกลอนตอนฉันรำออกมา นี่ แหละนะ พรวิวา เธอ